ใครชอบแนว adventure
โอ้ยแม่ไม่ชอบ
ปีนป่าย
<laughs>
ปีนป่ายต่างๆนะคะ เอาว่าบอกข่าวดีแล้วกันนะคะเตรียมฟิตร่างกาย
เออเออ
ฟิตข้อเข่า ฟิตทุกอย่างในร่างกายให้พร้อมแล้วกัน
อืม
เพราะว่าใครก็ตามอยากจะไปพิชิตนะคะ เขาช้างเผือก ตอนนี้อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิเขาเปิด ให้นักท่องเที่ยวเตรีย้มไปพิชิตความท้าทายนี่
โอ โห ทองผาภูมิกาญจนบุรีนี่นะ
ใช่ค่ะคุณแม่
ไปง่ายมาก
ไปง่าย
กรุงเทพไปเมืองกาญกับเมืองกาญไปทองผาภูมิระยะทางเท่ากัน
ไม่ไกลมากนะคะ
ไม่ไกล
ใช่
ก็ไปอีก100 กว่ากิโลถึงเมืองกาญกรุงเทพไปก็100 กว่ากิโล
เขาช้างเผือกที่เราว่าเนี่ยนะคะ
เออ
คุณแม่ค่ะ
โอ้โห
ถ้าใครตั้งใจเอาไว้ปีที่แล้วไม่ได้ไปปีนี้ 24 เปิด 24 จนถึง 31 มกราคมปีหน้าเลยนะคะ ก็ไป
อ๋อน่าไปนะน่าไปนะ
ดื่มด่ำ ใช่ไปเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งอะจะได้อีกบรรยากาศหนึ่งอะค่ะคุณแม่ค่ะ
อืมอืมอืม
เป็นความตื่นเต้นการแบบผจญภัยอะแล้วพอขึ้นไปมันก็จะได้ความรู้สึกภาคภูมิใจ
อืม จ้ะ
นะสนุกสนานกันนะคะ
อืมค่ะ
ก็จะเริ่มเปิดรับจองนะคะ เริ่มเปิดรับจองตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็คือถ้าหากว่ายังสนใจนะคะ ก็สามารถติดตามได้นะคะ ที่ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเว็บไซต์ด้วยนะคะ หรือจะโทรไปติดต่อสอบถามก็ได้ หมายเลข 034510979 หรือ 0982520359 ค่ะ ก็จะเปิดจองทุกวันไม่มีวันหยุด
โอ้ดูดิ ดูทางขึ้นโอ้มันสูงนะ
เนี่ย มันชันมันชันคุณแม่
ชันนะ
มันชันมากนะคะ
เราก็ไป action อยู่ตรงตีนเขาแล้วกัน
มันไม่ได้สิ มันไม่ได้บรรยากาศอะ
บรรยากาศก็ให้คนเขาได้เขาขึ้น
ไฟมันต้องขึ้นข้างบนคุณแม่มันต้องขึ้น
เออนะแต่ว่าไปเที่ยวได้อย่างเราเนี่ยอย่างคุณแม่เนี่ยคุณแม่ก็จะไปดูตลาดคุณแม่จะไปดูปลา
ค่ะ อ๋อ
ปลาหลากหลายชนิดเพราะมันมีเขื่อนมีอะไรด้วยตรงนั้นอ่ะ
ผู้สวยนะสวยสวย
เออสวยทองผาภูมิอากาศดีค่ะ